ออกไปไหมบอกกับพี่ว่าออกไปไหมถ้าพี่ออกปุ๊บพี่โดนไฟคอกตายนะถ้าออกไปปุ๊บเนี่ยเขายิงอย่างน้อยเราก็วิ่งหนีถ้าให้ตายคือเขายิงตายไปเลยคือตอนนั้นคือถ้าจะให้ตายก็ตายยิงตายตอนนั้นไปเลย
ตัดตัดสินใจแล้ว
ตอนนั้นตัดสินใจแล้วคือออกออกถีบประตูแล้วก็วิ่งไปเลยครับ แล้วห้องที่เหลือก็วิ่งตามกันไปเลยวิ่งเข้าไปป่าส้มครับผมได้ยินเสียงเขาคุยกันเสร็จปุ๊บเขาปาระเบิดลูกแรกใส่เป็นที่ซอกห้องเสียงดังบึ้มปุ๊บ ผมก็คิดแล้วว่าคือมันต้องมีลูกที่สองที่สามมันก็จริงครับ ลูกที่สองปาไปปุ๊บก็บึ้มอีกแล้วก็ลูกที่สามปาไปก็บึ้มอีกตอนนั้นผมคิดว่าคือตัวเองคือตายแล้วไม่รอดแล้วก็คือตายตรงนั้นแล้วของผมอยู่ตรงคิวบูเยชาครับอยู่ติดเกือบเกือบติดกาซาเลยครับ
อ่า
แต่คือเป็นที่ประสบภัยก็คือถือว่าเขาบุกมาตรงนั้นคือเป็นจุดเด่นเลยครับเพราะมันอยู่ที่โรงงานครับ
คุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะคะก็คือคุณวีระพลหลับจันทร์ค่ะหรือว่าคุณกอล์ฟนะคะเป็นหนึ่งในแรงงานไทยนะคะที่วันนี้ค่ะก็ลงชื่อมากับกระทรวงการต่างประเทศนะคะเขาก็เล่าวินาทีที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเขาบอกว่าพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยก็คือตรงใกล้กับตรงฉนวนกาซ่าเลยนะคะตรงพื้นที่สีแดงนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเช้าวันที่เจ็ดเนี่ยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเสียงปืนเป็นปกติได้ยินเสียงระเบิดดีกว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงระเบิดเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนั้นค่ะก็ได้ยินเสียงระเบิดกันเวลาระเบิดมาเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยนะคะพอเงียบแล้วก็จะออกมาใช้ชีวิตค่ะแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้มีการออกมานะคะหลังจากที่เสียงสิ้นลงนี่แหละค่ะก็ได้ยินเสียงปืนค่ะเสียงปืนเสร็จแล้วนะคะก็มีคนเนี่ยเข้ามาก็คือกลุ่มฮามาสเนี่ยแหละค่ะจับคนไทยเนี่ยไปเป็นตัวประกันนะคะซึ่งตัวประกันสองคนที่ถูกจับไปเนี่ยเขาก็พยายามพูดนะคะบอกว่า Thailand Thailand ค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไทยนะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับอิสราเอลนะคะซึ่งเขาก็ได้ยินว่าทางฝั่งกลุ่มคนร้ายเนี่ยก็พูดว่า Thailand Thailand แต่ก็จับตัวสองคนนั้นไปสองสามีภรรยานั้นไปอยู่ดีนะคะ
ก็เหตุการณ์วันนั้นก็คือช่วงเช้าวันที่เจ็ดครับประมาณเก้าโมงก็คือทุกคนก็คือเวลามีเสียงระเบิดคือที่ผ่านมาก็คือจะนอนปกติครับเพราะว่าเพราะว่าเขายิงระเบิดข้ามไปข้ามมาแล้วก็มีตัวสกัดครับ ก็คือณวันนั้นก็คือก็เข้าไปหลบกันในบังเกอร์ พอหลบบังเกอร์เสร็จปุ๊บที่มันก็เงียบไปครับ พอเงียบไปทีนี้ทุกคนก็ต่างออกมาใช้ชีวิตปกติก็คือมาทำกับข้าวกินเข้ามานอนในห้องพักครับ แล้วพออีกสักพักหนึ่ง มันจะมีเสียงเสียงปืนครับรัวประมาณสามครั้งหรือสี่ครั้งทีนี้ทุกคนก็วิ่งเข้าไปในบังเกอร์ใหม่ พอเข้าไปบังเกอร์ใหม่ปุ๊บจะมีน้องผู้หญิงกับผู้ชายสองคนที่โดนจับตัวไปครับอยู่บังเกอร์ด้านบน น้องเขาอยู่อยู่บังเกอร์ด้านบน มีอะไรมีรู้สึกว่ามีพวกโจรนะครับพูดเป็นโจรดีกว่าเข้ามาปุ๊บ
อืม
แล้วก็ยิงปืนรัวประมาณสี่ห้าครั้งแล้วน้องเขาก็กรี๊ดบอกว่าเป็นคนไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์แต่ทีนี้เขาก็จับน้องเขาไปสองคน
อืม
ที่อยู่ข้างบนครับนี่พวกผมวิ่งเข้าไปในห้องช่วงนั้นคือต่างคนต่างวิ่งเข้าในห้องผมก็วิ่งเข้าในห้องผมหลบอยู่ใต้เตียงใต้เตียงนอนครับ ทีนี้มันจะมีคนพูดว่า พวกน่าจะเป็นพวก ก่อการร้ายครับพูดว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์แต่พูดสำเนียงคือไม่ชัดเหมือนบ้านเราครับ
อืม
ทีนี้พวกพวกผมก็คือรู้สึกก็ก็คือไม่ออกมาเลยก็อยู่ในห้องอยู่ในห้องนอนนะครับอันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะครับณวันนั้น พอเสร็จปุ๊บก็คือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคือต่างคนก็อยู่ในป่าอยู่พวกผมก็ออกมาปุ๊บประสานงานกับหัวหน้างานอะไรปุ๊บก็คือสถานการณ์ปุ๊บนี่คือติดต่อใครไม่ได้เลยสัญญาณเน็ตก็ไม่ดีเบอร์โทรติดต่อก็ลำบากครับทุกคนก็คือดูแลตัวเองเลย
อืม
อ่าณช่วงที่สองครั้งที่สองนะครับปุ๊บ ก็ทุกคนคิดว่ามันโล่งใจแล้วคงไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าทหารก็คือขี่รถตระเวนแล้วตอนนั้นคือเห็นแล้วก็ออกมาทำกินข้าวกันเหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนั้นคือทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลยคือหิวข้าวออกมากินข้าวเหมือนเดิมครั้งที่สองปุ๊บมีคนมองเห็นตรงมันจะเป็นบล็อกไม้ครับที่ที่เขาเอาตั้งตั้งตั้งขึ้นเรียงเรียงเป็นชั้นครับ
อืม อ่า ค่ะ
มีคนแอบมองไปเห็นปุ๊บ มีคนมาปุ๊บก็คือได้ยินเสียงปืนสองครั้งปุ๊บทุกคนก็วิ่งเหมือนเดิม
อืม
วิ่งวิ่งไปเหมือนเดิมครับ เสร็จปุ๊บเสียงปืนนั้นก็หายไป หายไปพวกผมก็หลบกันในป่าก่อนมันจะมีป่าส้มด้านหลังครับพากันวิ่งหลบในป่าส้ม จนครั้งที่สามมืดแล้วประมาณหกโมงหกโมงเย็นครับ ก็มันเงียบสถานการณ์มันเงียบหมดแล้วแล้วก็มีฮอพวกทหารยิวครับมาเฝ้าตระเวนให้แล้วก็ขี่รถรถเลาะไปเลาะมาตรงช่วงที่เกิดเหตุครับ พวกผมก็เออคิดว่าโล่งใจแล้วคงมีอะไรเกิดขึ้น ก็ออกมากินข้าว น้องมานั่งกินข้าวอยู่หน้าห้องผมนี่คือนอนอยู่ในห้อง กับเพื่อนสองคนห้องผมจะเป็นห้องเบอร์หนึ่งห้องเอาห้องทั้งหมดดีกว่านะครับห้องทั้งหมดมีหกห้องห้องเบอร์หนึ่งนอนสองคนห้องเบอร์สองนอนสี่คนห้องเบอร์สาม ห้องเบอร์สามนอนสามคนห้องเบอร์สี่นอนสามคนห้องเบอร์ห้านอนสามคนห้องเบอร์หกนอนสามคน ครับ
อืม
ทุกคนอยู่ในความหวาดระแวงหมดเลยคะ
ใช่ครับทุกคนตอนนั้นคืออยู่ในความระหวาดระแวงหมดต่างคนก็คือไปหลบอยู่บางคนก็กินข้าวอยู่บางคนก็นอนอยู่ในห้อง
อืม ค่ะ
แต่คือมันอุ่นใจตรงที่มีทหารเขาขี่ฮอมาเฝ้าเพราะว่า มีทหารก็อุ่นใจอยู่แล้ว
มันเป็น
ครับ
อืม
จุดที่ใกล้ใช่ไหมคะตรงนั้น
มันเป็นมันจุดที่ใกล้ไหม มันก็ใกล้ครับแต่คือมันเป็นจุดที่ พวกนั้นคือเดินทางมาสะดวกด้วยครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นถนนที่อยู่ในป่าในอะไรด้วยเพราะมันอยู่นอกๆตัวเมืองมันนิดหนึ่งครับตอนที่มาจากแคมป์ก็คือ วันนั้นที่เกิดเหตุครั้งที่สามนะครับอันนี้คือจะออกมาจากแคมป์นะครับครั้งที่สามก็คือประมาณหกโมงเย็นปุ๊บมีเสียงปืนรัว
อืม
ประมาณสี่ห้านัด ปุ๊บมีคนตะโกนบอกว่าวิ่งทุกคนก็คือพากันวิ่งหมดเลยแต่ผมนี่อยู่ในห้อง แล้วก็ห้องเบอร์เบอร์สองเบอร์สามก็อยู่ในห้องแล้วก็ห้องเบอร์หกอยู่ในห้อง
ค่ะ
ตอนนั้นคือเงียบปุ๊บ ผมได้ยินเสียงเขาคุยกัน เสร็จปุ๊บเขาปาระเบิดลูกแรกใส่ไปในซอกห้อง เสียงดังบึ้มปุ๊บ ผมก็คิดแล้วว่าคือมันต้องมีลูกที่สองที่สามมันก็จริงครับ ลูกที่สองปาไปปุ๊บก็บึ้มอีก แล้วก็ลูกที่สามปาไปก็บึ้มอีก ตอนนั้นผมคิดว่าคือตัวเองคือตายแล้วไม่รอดแล้วก็คือตายอยู่ตรงนั้นแล้ว
เขาปาเข้าไปใน
เข้าไปในในซอกห้องเลยครับ
ในในซอกห้องเลย
ใช่ครับ ซอกห้องมันจะมีตู้แช่ใหญ่ๆครับ แล้วก็กั้นไว้มันปาไว้ในซอกนะครับ
อา
แล้วเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาราดน้ำอยู่ตรงข้างบน แล้วก็บริเวณรอบห้องครับ พอสักพักหนึ่งปุ๊บมีกลิ่นเขม่าวไฟมันเข้ามาในซอกห้อง
เผา
แล้วก็ตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าเขาเผาไฟว่าเผาเราหรือเปล่าคิดว่าเผาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ เออ
แล้วก็ทีนี้นานๆปุ๊บมันจะมีเปลวไฟครับครอบเข้ามาอยู่ด้านบนดาดฟ้าครับ มันตีลงมาอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนคลุมเราไว้
มัน
อย่างเงี้ย
ใช่ครับคุมเราไว้ที่ปุ๊บผมก็วิ่งออกมาจากซอกห้อง แล้วบอกกับพี่เขาว่าพี่ออกไปไหมบอกกับพี่ว่าออกไปไหมถ้าพี่ออกปุ๊บพี่โดนไฟคลอกตายนะถ้าออกไปปุ๊บเนี่ยเขายิงอย่างน้อยเราก็วิ่งหนีถ้าให้ตายคือเขายิงตายไปเลย
อืม
คือตอนนั้นคือ ถ้าจะให้ตายก็ตายยิงตายตอนนั้นไปเลย
ตัดตัดสินใจแล้ว
ตอนนั้นก็ตัดสินใจแล้วคือออกออกถีบประตูแล้วก็วิ่งไปเลยครับ แล้วห้องที่เหลือก็วิ่งตามกันไปเลย วิ่งเข้าไปป่าส้มครับ
อืม
อันนี้คือเหตุการณ์
เลยทำให้รอดมาถึงตรงนี้
วิ่งเข้า ใช่ครับ วิ่งเข้าป่าส้มตั้งแต่หกโมงกว่าๆจนถึงสิบเอ็ดโมงอยู่ในป่าส้มครับ
สิบ หกโมงเย็น
หกโมงเย็นจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้าของวันถัดมาครับ อยู่ในป่าส้ม
อยู่กันยังไง นั่งขด นั่ง
ก็หมอบกับพื้นครับราบกับพื้นเลย
นอนราบ
ใช่นอนราบกับพื้นเลย แล้วก็คือต่างคนไม่กระดุกกระดิกอะไรเลยครับ นอนราบกับพื้นไปเลย
อืม
ไม่พูดไม่จาเงียบ
นานไหมกว่ากว่าจะมีคนเข้าไปช่วยอยู่ในสภาพนั้น
ไม่คุยกันเลยครับ ก็สิบเอ็ดโมงกว่าครับ ได้ยินเสียงคนไทยพูดว่ามีคนไทยอยู่ในป่าส้มไหม
อืม
เสียงคุ้นๆเหมือนพี่ที่เคยทำงานด้วยกัน ก็เลยเงียบอยู่พักหนึ่งเขาบอกมีคนในป่าส้มไหมเขาบอกว่ามีครับก็บอกงี้ใช่พี่ยุ้ยไหมครับเขาชื่อพี่ยุ้ยเขาบอกใช่พี่ยุ้ยไหมครับใช่ใช่ใช่เขาบอกทหารมารับแล้ว ผมก็เลยโล่งใจก็เลยพากันออกมา
วินาทีนั้นคือเรียกว่า นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลย
ค่ะ
ก็คือก็คือคิดถึงประเทศไทยอย่างเดียวหน้าพ่อหน้าแม่เลยครับ
ไหม?
เออ
เพราะว่าคือตอนไปทำงานนี่ทำงานได้สามเดือนแม่ก็เสีย
อืม รอบแรกที่มีกลุ่ม อ่า โจรเข้าไปแล้วมีการจับคนไปเป็นตัวประกันเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็น เป็นใครยังไงอะคะ ช่วยอธิบายทีได้ไหม?
เขาลักษณะแต่งกายยังไง?
อา
ก็เป็นน้องผู้หญิง
อืม
สองผัวเมียครับ ที่ออกข่าวคนคนแรกเลยครับ ที่โดนจับตัวไปครับ เป็นสองผัวเมียครับ ที่โดนจับตัวไปในบังเกอร์ครับ
ค่ะ
แต่คนคนที่เข้าไปเขาแต่งตัวยังไง
อืม
ใส่หมวกไอ้โม่ง ใส่อะไร
ตอนตอนที่แต่งตัวเข้าไปตอนที่เห็นคร่าวๆก็คือเห็นแบบว่าเห็นไม่ชัดมากนะครับ
โดน
แต่รู้ว่ามันไม่ก็คือเขาใส่ชุดลายพรางครับ ใส่หมวกครอบออกสีดำๆครับ ที่ปิดหน้าสีดำๆครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ตัวประกันเนี่ยพยายามที่จะบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นคนไทย?
ใช่ครับ ตัวประกันบอกว่า ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ปุ๊บแต่ก็คือเงียบไปเลย แล้วก็เงียบไป
วันนี้เราถือว่าตัดสินใจถูกถูกแล้วใช่ไหมคะที่มาอยู่ที่ตัดสินใจวิ่งออกมาวันนั้น
ก็ถูกแล้วครับคิดว่าถูกแล้วครับคือถ้าถ้าตายก็คือ ก็ให้มันตายในลูกกระสุนข้างหน้าดีกว่าโดนก่อไฟคลอกแล้วเราไม่เห็นเขาไม่เห็นศพเราครับ
อืม
ครับ
คนไทยหลายคนยังไม่กลับมาเราอยากจะฝากบอกหรือบอกยังไงบ้างเพราะแบบบางคนอาจจะมีภาระกลับมาไม่ได้
ครับ ก็ให้ดูแลตัวเองดีๆครับรักษาตัวเองดีๆเพราะว่าทุกคนก็มีภาระเหมือนกันแต่ผมนะอยากให้กลับมามากกว่า
อืม
กลับมาตั้งตัวก่อนปุ๊บค่อยกลับไปใหม่ก็ได้ในช่วงสงครามครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้สงครามมันก็ยังไม่นิ่งครับ
ตอนนี้พี่อยากฝากอะไรไปถึงรัฐบาลไหมครับว่าจะให้เร่งช่วยเหลือยังไงหรือว่ามีอะไรอยากจะพูดถึงหน่วยงานของรัฐไหมครับ
ก็อยากให้รัฐบาลประประสานงานหน่วยรัฐต่างๆคือรีบเข้าไปช่วยคนไทยออกมาให้หมดเลยครับ
อืม
ครับผม
ถ้าถ้าหากสถานการณ์มันสงบแล้วเนี่ยมีโอกาสได้กลับไปทำงานที่อิสราเอลเองจะกลับไปไหมครับ
สำหรับผมนะคือไม่ไม่กลับไปแล้วครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือสำหรับผมคือมันรุนแรงมากครับ อยากดูสภาพห้องผมไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ
อ่าดูดูโอเคโอเคโชว์หน่อยค่ะเอาเอาไมค์ลงเนาะจะได้โชว์ได้ ที่ถ่ายไว้ตอนไหนอะคะ
ตอนที่ทหารมารับ
ทางนี้ด้วยค่ะอ่าขยับมาค่ะ
ตอนนี้ค่ะอ่า ต่างประเทศด้วยนะครับ การทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ แคมป์นี้อยู่กันกี่คนแล้วคนไทย
สิบหกคนครับข้างล่างครับผม
สิบหกคน อ่าโดนจับไปสอง
น้องที่โดนจับก็คือเป็นน้องอีกแคมป์หนึ่งครับแต่ทำงานที่เดียวกันครับ
อ๋อวันที่เดียวกัน
ครับผม
ทางนี้อีกอีกนิดนึง
สิบทางนี้ทางนี้นี่สิบหกคนนี้ออกมาได้กี่คน
สิบหกมาครับออกออกได้หมดเลยครับแต่คือน้องโดนยิงคนหนึ่งครับแล้วก็โดนไฟคลอกคนหนึ่งครับ
หมดแล้ว อืม อืม
แป๊บนึง อันเนี้ยพวกเราผูกกันเองหรือใครผูกให้
ทางสถานทูตผูกให้ครับพี่ผู้หญิงที่อยู่สถานทูตไทยครับเป็นคนผูกให้
อืม อืม อืมอืมอืม
เหมือนรับขวัญ
นี่เราไปอีเราไปอิสราเอลกี่รอบแล้ว
ผมเพิ่งไปได้หนึ่งปีหกเดือนเองครับ
ไปครั้งแรกด้วยใช่ไหม
กลับมา
ครับผม
แล้วเสร็จจากนี้กลับเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
เสร็จจากนี้กลับบ้านเลยไหมหรือ
ก็รู้สึกว่าจะนอนพักกับญาติที่นี่ก่อนครับ
อืม แล้วใครมารับพี่วันนี้ใครมารับ
เดี๋ยวหาญาติมารับครับ
อืม
ครับผม
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อกอล์ฟครับ
คุณก็อ่ะชื่อจริง
วีรพลครับ
วีรพลนามสกุล
หลับจันทร์ครับ
หลาบจันทร์
หลับหลับนอนหลับครับ
หลับ หลับจันทร์อายุเท่าไหร่คะ